คาถาชินนบัญชรโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ตบทอดมาจากลังกาท่านเจ้าประคุณสมเด็จค้นพบในคำพีโบราณและได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้นเป็นเอกลักษณ์พิเศษผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้เกิดความสิิมงคลแก่ตนเองศัตรูไม่กล้ากล้ํากลามีเมตตามหานิยม ขจัดภัยตลอดจนคุณสายต่างๆก่อนเจริญภาวนาให้ตั้งน้ำโมสามจบแล้วระลึกถึงหลวงปู่โตและตั้งคำอธิษฐานแล้วเริ่มสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะก่อนสวดให้นึกถึงหลวงปู่โตพรหมรังสีแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าปุตตกาโมลเพปุตตังธนกาโมลเพธนังอัตถิกายเยกายญายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภะควายามราชาโนทาเวสุวรรณูมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุศจรัจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระราทโยพุทธา อัตวีสตินายกาสเพปฏิธิตาไมหังมัทเกเต,เ,ตเตมูนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสพะคุณากะโรหัตเเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจทักค,คิเน โกนทันโยปิธิพาคัสมิงโมกคลานโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิธิพาคัสมิงสุริโยวัปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสพิโตมุนิกปงคโวกุมารกัสโปเทโรไม่เหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากาโรปุลโนอังคุลีมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนระสาฉลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุรโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังทชักขังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชาธนังอาสิเสสาปาการสันธิตาชินา,นานานาวรสังยุตาตาสตับปาการะลังกตาวาตะปิตาทสัญชาตาภาหิรัชชัตตุปัตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชร ชินะปัญชะมัดชัมหิวิหารตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุป,ปัทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตราโย ο, สัตธรรม,มานุภาวะปาลิโตจารามิ ชินะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิถิตาไมหังมัทธเกเตมูนิสรา สีเสปฏิติโตไม่หังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิติโตไม่หังอุเรสัพพะคุณากะโรหัตเเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะทักค,คิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมกคลานโนจวามเก ทักิเนสวเนไมหังอาสุงอานันฐราหุโลกัสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามสโสตะเกเกสันเตปิทิภาคัสมิงสุริโยวัปพังกโรนิสินโนสิริสัมปัโนโสพิโตมุนิกปงโวกุมารกัสโปเทโรไมเหสีจิตตะวาทโก โสมัยหังวัฒนนิจังปฏิทาสิคุณากาโรปุณโนอังคุลีมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัญจอิเมชาตาณลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนระสา ฉลันตาศีละเตเชนะอังคังเคสุสันธิตารัตนังปุรตโตอาสิทักคิเนเมตสุตตกังทชักขังปัช,ชตโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตตัญจอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการสันธิตา ชินานานาวรสังยุตตาสตัตปาการะลังกตาวาตะปิตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชชมหิวิหารันตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุตโตสุรัโขชินานุภาเวนะชิตุป,ปัตถวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο. สัตธรรม,มานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญเรติ ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนังจะตุัจ,จาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัทเกเตมูนิสราสีเสปฏิติโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโคปฏิธิโตไมหังอุเรสพะคุณากะโรหัตเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะทักค,คิเนโกนทันโยปิธิพาคสมิงโมคลานโนจวามเกทักค,คิเนสวเนไมหัง อาสงอานันทราหุโลกัสโปจะมหานามโมอุภาสงวามสโสตะเกเกสันเตปิทิภาคสมิงสุริโยวัปพังกรโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิกปงคโวกุมารกัสโปเทโรไม่เหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณาการปุปนโนอังคุลีมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัญจอิเมชาตาณลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนระสาฉลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุรโตอาสิทักคิเนเมตะสุตตกังทะชักขังปัชโชตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชาธนังอาสิเสสาปาการสันธิตาชินา,นานานาวรสังยุตตา สตัตตปาการะลังกตาวาตะปิตาทสัญชาตาภาหิรัช,ชัตตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฉมิวิหารตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรารโย ο, สัตธรรมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติด้วยอานิสงส์แห่งการสวดชินบัญชรนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงมีปัญญาสว่างสวยัยทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยทรรเถิดสาธุขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปเปิดซัพ์ของเรานะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องเราไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะช่วยเสริมโชคลาภและเปิดทรัพย์ให้กับคุณทุกวันครับ